สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องฟิวกฤษฎา History วันสำคัญสากลของโลก วันวิสาขบูชา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ครบทุกช่องทาง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของผมด้วยนะครับ วันวิสาขบูชาคือวันแห่งการบูชาวันเพ็ญเดือน 6 หมายถึงวันที่พุทธศาสนิกชนมาประกอบพิธีการบูชา เนื่องด้วยเป็นวันสำคัญแห่งการประสูติ แห่งการตรัสรู้ แห่งการปรินิพพาน ของพระพุทธเจ้า เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมศาสดาของพระพุทธศาสนา และถือได้ว่าวันวิสาขบูชาเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา เพราะเมื่อพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้ว เหตุการณ์นั้นเหตุการณ์อื่นมีผลตามมาต่อเนื่อง ดังนั้น วันวิสาขบูชาจึงนับว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งที่มีมาแต่โบราณ และในแง่ที่เป็นสากลที่เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวาง ในการจัดพิธีบูชากันโดยทั่วไป ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา ส่วนวันสากลของโลก หมายถึงวันที่องค์การสหประชาชาติประกาศให้เป็นวันสำคัญที่มีความสำคัญต่อมนุษยชาติ โดยตระหนักถึงความสำคัญที่ว่า 1. วันวิสาขบูชามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพุทธศาสนิกชนทั่วโลก เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน 2. พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหนึ่งที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลก มีคุณูปการใหญ่หลวงทางด้านจิตใจต่อมวลมนุษยชาติตลอดระยะเวลากว่า 2,500 ปี และสืบต่อไปในอนาคต 3. พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มนุษย์มีความเมตตาธรรมและขันติธรรม ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อให้ความสันติสุขเกิดขึ้นในสังคม อันเป็นแนวทางขององค์การสหประชาชาติ สำนักงานใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติและสำนักงานย่อยทั่วโลกได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อรำลึกถึงพระพุทธเจ้าในวันดังกล่าวด้วย ขอบคุณครับ